ครับก็โอเคครับผมก็กราบสวัสดีดัดสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับมาอยู่ในช่อง DJTARCHANNEL นะครับ ครับผมก็วันนี้พี่จะมาสอนรับสกินปืนเอ่อ ลูกซองเขียวถาวรนะฮะคุณดู อ่า ลูกซองเขียวถาวรนะฮะ นี่ฮะมันจะอยู่ในกิจกรรมอ่า บี ที เอส นะครับคุณดู เรากดเข้าไปกันเลยนะฮะ นี่นะฮะกิจกรรม บี ที เอส นะครับคุณดู อืม กดเข้าไปเลย รอสักแป๊บนะครับคุณดู นี่ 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 ไอ ดี หลักพี่นะครับคุณดู ไอ ดี หลักพี่ ไอ ดี หลักพี่รับไปหมดแล้วนะครับ รับไปหมดแล้ว เดี๋ยวพี่จะพาไปดูกันว่าพี่ได้อะไรบ้างนะใน ไอ ดี หลักของพี่ นะครับ ว่าจะได้ปืนลูกซองเขียวหรือเปล่านะคุณดู อ่า อ่า เดี๋ยวพี่จะพาไปดู นี่นะครับ พี่ได้ลูก อ่า ปืนพัดมานะครับ สามวันนะครับ ทั้งสามวันเลยนะครับ โคตรเศร้าอ่ะคุณดู อืม ไม่ได้ลูกซองเขียวคุณดู อย่างเศร้าเลย อย่างเศร้าอ่ะคุณดู สามวันนะคุณดู ไปเดี๋ยวพี่จะพาไปในไปรับใน ไอ ดี ไก่ของพี่นะคุณดู ไปกันเลย ครับก็โอเคครับผมก็พี่เข้าก็ก็มาใน ไอ ดี ไก่ของพี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไอ ดี ไก่ของพี่นั่นเองนะฮะ ไอ ดี ไก่ของพี่ นะครับ นี่ ไอ ดี ไก่ของพี่นะ ครับก่อนไปพี่ก็มีกิจกรรม อ่า จะมารีวิวให้ทุกคนนะครับ ให้คนดูได้ชมกันนะครับ อ่า กิจกรรมนี้นะครับก็คือกิจกรรม อ่า กิจกรรม อ่า ตู้สุ่มแปดทีการันตีถาวรนะครับ คนดู อ่า ก็ใครที่อยากจะสุ่มนะครับ ก็พี่ อ่า มีเวลาอีก พรุ่งนี้นะครับ อีกไม่กี่วันนะครับ ไม่ใช่พรุ่งนี้ ไม่ อีกไม่กี่วัน พี่จะเลือกอันนี้นะครับ เลือกตั้งไว้นะฮะ เดี๋ยวค่อยมาสุ่มนะครับคุณดู อ่า แล้วก็กิจกรรมนี้นะครับ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ คือ อ่า กิจกรรม อ่ กิจกรรมนักรบไวกิ้ง หรือว่าแฟชั่นใหม่นักรบ ไวกิ้งนะครับคุณดู ก็ใครอยากให้พี่รีวิวชุดนักรบไวกิ้งนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้คลิปหรือกดไลค์กดแชร์และกดติดตามในช่อง DJTARCHANNEL กันด้วยนะฮะ เดี๋ยวพี่จะทำคลิปรีวิวมาให้คุณดูได้ชมกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะครับขอแค่หนึ่งร้อยอ่าขอแค่สิบไลค์ก็พอเดี๋ยวพี่จะทำคลิปให้ดูนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปรับ skin ปืนกัน นะครับคุณดู แล้วก็กิจกรรมนี้นะพี่ลืมบอกไปนะฮะ top up อ่ากระทะไดโนโอ้โหติดใจนะครับ หรือเจ้าเชื่อหรือเปล่าเจ้าเชื่อเรื่อง ไดโนเสาร์บอลนะครับคุณดู อ่าเติมข้างอ่าเติมสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับ รับไปเลยนะครับกระทะไดโนนะครับคุณดู อ่า ถือหน้าล็อบบี้ น่าจะได้ด้วยนะครับคุณดู แต่ว่า ตอนถือเนี่ยกดกดกดเฟียวกดเฟียวเลยคุณดู อืมกดเฟียว ไปเดี๋ยวเราไปรับ skin ปืน กันเลยไม่เป็นการเสียเวลานะฮะคุณดู เดี๋ยวคุณดูจะรอคอยนานนะฮะ ไปเดี๋ยวเราก็ไปรับกันเลย นะครับ พี่ก็ทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่ก็เก็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่ามันจะอยู่ในกล่องนี้นะ ก่อนจะเปิดลูกซองเขียวนะพี่ขอเปิดอ่า skin ปืนอันอื่นออกไปให้หมดก่อนนะครับ ได้เหลือเศษ skin ปืนลูกซองเขียวนะครับคุณดู คุณดูว่าจะได้หรือเปล่าคุณดูคอมเมนต์มา ถ้าได้บวกหนึ่งถ้าไม่ได้กดสองนะคุณดู เปิดไปเลยทีเดียวไปเลยเปิดให้หมด เปิดให้หมด เปิดไปเลยสองไปเลยเออ มาละทีนี้เหลือตัวท็อปสุดท้ายคุณดูเออ ขอให้ได้เถอะคุณดู ขอให้ได้ขอให้ได้ ไอดีไก่พี่นะคุณดูว่าจะเอาหรือเปล่าเปิดไปเลยสามอัน เฮ้ยคุณดู เฮ้ย เกินไปได้ถาวรเฉยคุณดู เกินไปเปล่า เฮ้ย จี เอ็ม เฮ้ยคุณดูเกินไป เกินไปนะคุณดูเฮ้ย เกินไปเปล่าโอ้ไอดีไก่เฉย โอ้ไอดีไก่เฉยคุณดู ไอดีที่พี่ไม่เล่นอ่ะคุณดูเออ เกินไป เกินไปนะบางทีอ่ะ โอ้ไอดีไก่เฉย พี่ไม่เข้าใจเลยจริงๆ ไม่เป็นไรคนดู ออกไอดีไก่คนดูเออ เหลือจะเชื่อคนดู ก็เศร้าอ่ะตาก็เศร้า อืมดีเจตาก็เศร้าอ่ะดูอืม ไปเดี๋ยวเราไปใส่กันดูนะครับ อ่านี่ถาวรจริงๆด้วยนะคุณดูยี่สิบสี่ชั่วโมง หยอกหยอกหยอกไม่ใช่ถาวรจริงๆนะครับคุณดูไปเดี๋ยวเราไปใส่กัน กันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปใส่กันนะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนเฮ้ยอย่าเลื่อนพ้นดิ อ่าอยู่นี่ครับคุณดูอ่าแสดงหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะคุณดู เหลือจะเชื่อออกไอดีไก่อะคุณดู นี่โคตรเฟี้ยวคุณดูก็ใครที่ชอบ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์และกดกระดิ่งกดติดตามไว้ด้วยนะครับ อยากให้พี่ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ